สวัสดีพี่น้องที่กำลังเตรียมตัวสอบทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วย เรื่องการทบทวนพระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ อันนี้ผมทำเป็นถามตอบนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปรบกวนท่านที่กลับ มาดูใหม่นะครับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เรามาทบทวนกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง บุคคลผู้มีสิทธิ์ สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องมีอายุเท่าใด ตอบอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีนับถึงวันเลือกตั้ง อายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีนับถึงวันเลือกตั้งเป็นผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดนะครับ ข้อที่สอง ถามว่า บุคคลผู้มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจต้องสำเร็จการศึกษาขั้นใด ตอบ สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า หรือ เคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมาชิกรัฐสภา ข้อที่สาม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีวาระอยู่ในตำแหน่งคราวละกี่ปี ตอบ สี่ปีนับแต่วันเลือกตั้ง แต่จะดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้นะครับ เกินสองวาระไม่ได้ ข้อที่สี่ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดดำรงตำแหน่งสองวาระติดต่อกันแล้วจะดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อใด ตอบ จะดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อพ้นระยะเวลาสี่ปีนับแต่วันพ้นจากตำแหน่งนะครับ สองวาระติดต่อกันแล้วจะดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อใด จะดำรงตำแหน่งได้อีกเมื่อพ้นระยะเวลาสี่ปีนับแต่วันพ้นจากตำแหน่ง ข้อที่ห้าถามว่า นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ้นจากตำแหน่งผู้ใดปฏิบัติหน้าที่แทน ตอบ ให้ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดปฏิบัติหน้าที่ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่าที่จำเป็นเป็นการชั่วคราว จนถึงวันประกาศผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ข้อที่หกถามว่า จังหวัดที่มีราษฎรเกินสองล้านคนขึ้นไป ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนกี่คน สบจกี่คนเกินสองล้านคนขึ้นไป ตอบ สี่สิบแปดคน ข้อที่เจ็ดถามว่า สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีวาระคราวละกี่ปี และเริ่มนับแต่วันใด สภาสบจ มีวาระคราวละกี่ปีเริ่มนับแต่วันใด คราวละสี่ปีนับแต่วันเลือกตั้งนะครับ นับแต่วันเลือกตั้งสบจคราวละสี่ปีนับแต่วันเลือกตั้ง ข้อที่แปดถามว่าเมื่อประธานสภาอบจหรือรองประธานสภาอบจว่างลงเพราะเหตุอื่นใด นอกจากออกตามอายุของสภาอบจหรือมีการยุบสภาอบจให้มีการเลือกประธานสภาอบจรองประธานสภาอบจแทนตำแหน่งที่ว่างภายในกี่วัน ตอบภายในสิบห้าวันนับแต่วันพ้นนับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง ภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง ข้อที่เก้าถามว่ากรณีที่ประธานสภาอบจไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ผู้ใดปฏิบัติหน้าที่แทน ตอบรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดคนที่หนึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนคนที่หนึ่งปฏิบัติหน้าที่แทน ข้อที่สิบ สิบถามว่า กรณี ประธานสภาอบจและรองประธานสภาอบจคนที่หนึ่ง ประธานและรองคนที่หนึ่งไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ให้ผู้ใดปฏิบัติหน้าที่แทน ตอบรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดคนที่สองปฏิบัติหน้าที่แทน ข้อที่สิบเอ็ดถามว่า ประธานสภาอบจและรองประธานสภาอบจทั้งสองคนกรณีรองประธานกรณีประธานสภาอบจและรองทั้งสองคนไม่อยู่ในที่ประชุมให้ดำเนินการอย่างไร ตอบนะครับข้อที่สิบเอ็ดนะครับให้สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลือกกันเอง เป็นประธานในที่ประชุมสำหรับการประชุมคราวนั้นนะครับเลือกกันเอง ขึ้นเป็นประธานสำหรับการประชุมคราวนั้น ข้อที่สิบสองถามว่าการประชุมสมัยสามัญสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีกี่ครั้งตอบ ในหนึ่งปีให้มีสมัยประชุมสามัญสองสมัย ข้อที่สิบสามถามว่า สมัยประชุมสามัญสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีกำหนดกี่วัน สมัยประชุมสามัญสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีกำหนดกี่วันขยายได้หรือไม่ ตอบสี่สิบห้าวัน สมัยประชุมสามัญ สี่สิบห้าวัน กรณีจำเป็นใครสั่งขยายประธานสภาอบจสั่งขยายได้ตามความจำเป็นครั้งละไม่เกินกี่วันครั้งละไม่เกินสิบห้าวัน ข้อที่สิบสี่ถามว่า ผู้ว่าต้องกำหนดให้สภาองค์การสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสบจมาประชุม สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ครั้งแรกภายในกี่วัน ตอบภายในสิบห้าวันนับแต่วันประกาศเลือกตั้งสอบจ ผู้ว่าเรียกให้สอบจมาประชุมครั้งแรกภายในสิบห้าวันอันนี้ อันนี้ต้องจำให้ได้เลยนะครับเพราะว่า แทบ ทุกสนามสอบจะถาม ภายในระยะเวลากี่วันผู้ว่าเรียกให้สบจมาประชุมภายในกี่วันนับแต่วันไหนภายในสิบห้าวันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสอบจ ข้อที่สิบห้า ถามว่าการประชุมสมัยวิสามัญสภาอบจกระทำได้เมื่อใด ถามเหตุผลนะครับ ตอบเป็นการจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งอบจ การประชุมสมัย วิสามัญสภาอบจกระทำได้เมื่อใดตอบเป็นการจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งอบจ ข้อที่สิบหก ถามว่า ผู้ใดมีอำนาจเรียกประชุมสมัย วิสามัญสภาอบจ ตอบหนึ่งประธานสภาอบจ สองนายกอบจ หรือสมาชิกสภาอบจไม่น้อยกว่า ไม่น้อยกว่านะครับจำตัวเลขดีๆนะครับ ผู้มีอำนาจเรียกประชุมสมัยวิสามัญ ประธานสภาอบจนายกหรือสมาชิกสภาอบจไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของสมาชิกสภาอบจเท่าที่มีอยู่ยื่นคำร้องขอเมื่อมีการยื่นคำร้องขอประธานสภาอบจเรียกประชุมภายในกี่วันภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้รับคำร้องขอนะครับ ยื่นคำร้อง ต่อใครต่อประธานสภาอบจประธานสภาอบจเรียกประชุมภายในกี่วันภายในสิบห้าวันนับแต่วัน ที่ได้รับคำร้องขอนะครับ ข้อที่สิบเจ็ด ถามว่าการประชุมสภาอบจสมัยวิสามัญให้มีกำหนดกี่วันตอบ ให้มีกำหนดเจ็ดวันขยายออกได้หรือไม่ขยายออกไม่เกินเจ็ดวันมีกำหนดเจ็ดวันสมัยวิสามัญเจ็ดวันขยายออกไม่เกินเจ็ดวันได้รับความเห็นชอบจากสภาขยายออกไม่เกินเจ็ดวันได้รับความเห็นชอบจากสภาอบจ ด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า ไม่น้อยกว่านะครับพิมพ์ตกขออภัยนะครับหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกสภาอบจทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ข้อที่สิบแปดถามว่าการประชุมสภาอบจต้องมีสมาชิกมา ประชุมเท่าใดจึงจะเป็นองค์ประชุม ตอบ ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกสภาอบจเท่าที่มีอยู่จึงจะเป็นองค์ประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งจึงจะเป็นองค์ประชุม ข้อที่สิบเก้าถามว่าผู้ใดมีสิทธิ์ร้องขอให้มีการประชุมสภาอบจลับนะครับประชุมลับ ตอบหนึ่งนายกอบจหรือหรือ สอง สมาชิกสภาอบจจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกสภาอบจ ซึ่งมาประชุมร้องขอนะครับ ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม ของจำนวนสมาชิกสภาอบจซึ่งมาประชุมร้องขอให้มีการประชุมลับ ข้อที่ยี่สิบถามว่า ในที่ประชุมสภาอบจ สมาชิกสภาอบจมีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามนายกอบจหรือรองนายกอบจในเรื่องเกี่ยวกับการงานในหน้าที่ได้แต่ นายกอบจหรือรองนายกมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบในกรณีใด มีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามแต่นายกมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบในกรณีใดตอบเมื่อเห็นว่า เรื่องนั้นไม่ควรเปิดเผยเพราะเกี่ยวกับความปลอดภัยหรือประโยชน์สำคัญขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้อที่ยี่สิบเอ็ดถามว่า สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด จำนวนสี่สิบแปดคน ให้นายกอบจแต่งตั้งรองนายกได้กี่คน ตอบไม่เกินสี่คน มีสอบจสี่สิบแปดแต่งตั้งรองไม่เกินสี่คน ข้อที่ยี่สิบสองถามว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาตามพรบองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตอบหนึ่งนายกอบจสองรองนายกอบจสามปลัดอบจ สี่รองปลัดอบจห้าข้าราชการอบจ เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา ข้อที่ยี่สิบสาม ถามว่า สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนสามสิบหกคนหรือสี่สิบสองคนให้นายกแต่งตั้งรองนายกอบจได้กี่คน มีสอบจสามสิบหกหรือสี่สิบสองให้นายกแต่งตั้งรองได้กี่คนตอบไม่เกินสามคน ข้อที่ยี่สิบสี่ ถามว่าสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนยี่สิบสี่หรือสามสิบคนนายกแต่งตั้งรองนายกได้กี่คนตอบไม่เกินสองคน หมายเหตุนะครับผู้ดำรงตำแหน่งรองนายกต้องไม่ใช่ไม่ใช่ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ข้อที่ยี่สิบห้าถามว่า นายกอบจต้องแถลงนโยบาย ที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยไม่มีการลงมติภายในกี่วัน ต้องแถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยไม่มีการลงมตินะครับ ภายในกี่วัน ตอบภายในสามสิบวันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายกอบจ นายกอบจมีอำนาจแต่งตั้งยี่สิบหกนายกอบต อบจนะครับมีอำนาจแต่งตั้งเลขานุการและที่ปรึกษา ซึ่งไม่ใช่สมาชิกสภาอบจจำนวนกี่คนแต่งตั้งเลขานุการและที่ปรึกษา ตอบรวมกันไม่เกินห้าคนนะครับรวมกันไม่เกินห้าคนเลขาและที่ปรึกษานายกอบจรวมกันไม่เกินห้าคน ข้อยี่สิบเจ็ดถามว่า ผู้ใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการผู้ใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและลูกจ้างองค์การบริหารส่วนจังหวัด ดูคำถามดีๆนะครับและลูกจ้างองค์การบริหารส่วนจังหวัด รองจากนายกอบจ รองจากนายกอบจนะครับ และ ควบคุมรับผิดชอบดูแลราชการประจำดูแลราชการประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้เป็นไปตามนโยบายอำนาจหน้าที่กฎหมาย ที่กำหนดหรือที่นายกอบจมอบหมาย บังคับบัญชาข้าราชการดูแลราชการประจำให้ตอบไปว่าปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ดูแลราชการประจำของอบจ ข้อที่ยี่สิบแปดถามว่า ผู้ใด ควบคุมและรับผิดชอบในการบริหารราชการบริหารราชการนะครับของอบจตามกฎหมาย บริหารราชการ และเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการลูกจ้างองค์การบริหารส่วนจังหวัด ควบคุมรับผิดชอบในการบริหารราชการเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการ ลูกจ้างองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อันนี้น่าจะซ้ำนะครับผู้ใดบ้างเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาตามพรบพรบอบจซึ่งได้กล่าวไปก่อนหน้านี้อันนี้ทวนกันอีกก็ได้ครับนายกอบจรองนายกปลัดอบจรองปลัดอบจข้าราชการอบจนะครับเป็นเจ้าพนักงานอันนี้ได้ถามไปก่อนหน้านี้น่าจะซ้ำกับข้อเมื่อกี้นะครับ ต่อมานะครับข้อที่สามสิบถามว่ากรณีที่นายกอบจไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ให้ผู้ใดปฏิบัติหน้าที่แทนนายกอบจไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ให้ผู้ใดปฏิบัติหน้าที่แทนตอบรองนายกอบจตามลำดับที่นายกอบจจัดไว้นะครับเป็นผู้ รักษาราชการแทน รองนายกตามลำดับที่นายกอบจจัดไว้เป็นผู้รักษาราชการแทนถ้าไม่มีรองนายก หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ให้ปลัดอบจรักษาราชการแทน ข้อสามสิบเอ็ดถามว่าผู้ใดมีอำนาจเปรียบเทียบปรับคดีละเมิดข้อบัญญัติอบจ ตอบหนึ่งนายกอบจสองรองนายกอบจสามปลัดอบจสี่รองปลัดอบจเป็นผู้มีอำนาจเปรียบเทียบปรับคดีละเมิดข้อบัญญัติอบจ ห้า ข้าราชการอบจที่นายกอบจแต่งตั้งนะครับ สามสิบสอง ถามว่าเมื่อผู้กระทำความผิดละเมิดข้อบัญญัติอบจได้ชำระค่าปรับภายในกี่วันจึงจะถือว่าคดีเลิกกันตามปวิอาญา ให้ตอบไปว่าภายในสามสิบวันนับแต่วันที่มีการเปรียบเทียบปรับถือว่าคดีเลิกกัน ตามปวิอาญานะครับ ข้อสามสิบสามถามว่า นายกอบจรองนายกอบจหรือผู้ซึ่ง นายกอบจมอบหมายมีสิทธิ์เข้าประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีสิทธิ์แถลงข้อเท็จจริง แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงานในหน้าที่ต่อที่ประชุม สภาอบจแต่ไม่มีสิทธิ์ แต่ไม่มีสิทธิ์นะครับอันนี้พิมพ์ตกนะครับไม่มีสิทธิ์นะครับ แต่ไม่มีสิทธิ์ในเรื่องใด ตอบไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนมีสิทธิ์เข้าประชุมแถลงข้อเท็จจริงแต่ไม่มีสิทธิ์ในเรื่องใดอันนี้พิมพ์ตกขออภัยนะครับไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนน สามสิบสี่ถามว่า สมาชิกสภาอบจหากจะลาออกต้องยื่นหนังสือต่อผู้ใด ผู้ว่าราชการจังหวัดสบจลาออกยื่นหนังสือต่อผู้ว่า ข้อสามสิบห้าประธานสภาอบจหรือรองประธานสภาอบจหากจะลาออกต้องยื่นหนังสือต่อผู้ใดผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ข้อสามสิบหกถามว่า รองนายกหรือเลขานุการนายกอบจ หรือที่ปรึกษานายกอบจหากจะลาออกต้องยื่นหนังสือต่อผู้ใด ตอบ นายกอบจนะครับเนื่องจากนายกอบจเป็นผู้แต่งตั้ง รองนายกเลขานุการที่ปรึกษาหากจะลาออกจะต้องยื่นหนังสือต่อนายกอบจ ข้อสามสิบเจ็ดถามว่า เขตองค์การบริหารส่วนจังหวัดคือเขตใดตอบเขตจังหวัด ต่อมาข้อสามสิบแปดนะครับ ถามว่าผู้ใดมีสิทธิ์เสนอร่างข้อบัญญัติอบจ ตอบนายก องค์การหนึ่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสอง สมาชิกสภาอบจหรือ ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตอบจตามกฎหมายเกี่ยวกับการเข้าชื่อให้สภาท้องถิ่นพิจารณาออกข้อบัญญัติท้องถิ่นนะครับ ผู้ใดมีสิทธิ์เสนอร่างข้อบัญญัติอบจ ทวนอีกครั้งหนึ่งนายกอบจสมาชิกสภาอบจราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตอบจตามกฎหมายเกี่ยวกับการเข้าชื่อ ให้สภาท้องถิ่นพิจารณาออกข้อบัญญัติท้องถิ่นนะครับ สามสิบเก้าถามว่าการเสนอร่างข้อบัญญัติอบจเกี่ยวกับการเงินต้องมีคำรับรอง ต้องมีคำรับรองของผู้ใดนะครับ ตอบต้องมีคำรับรองของนายกอบจเกี่ยวกับการเงินต้องมีคำร่างข้อบัญญัติเกี่ยวกับการเงินคำรับรองของนายกอบจ ข้อที่สี่สิบถามว่าข้อบัญญัติอบจจะกำหนดโทษผู้ละเมิดข้อบัญญัติได้ในอัตราเท่าใดบ้างนะครับถามว่าอัตราโทษข้อบัญญัติ กำหนดไว้ในอัตราโทษเท่าใดได้บ้างนะครับตอบ ห้ามกำหนดโทษจำคุกเกินหกเดือนอันนี้เน้นนะครับ ห้ามกำหนดโทษจำคุกเกินหกเดือนและหรือ ในระเบียบใช้คำว่าและหรือปรับเกิน หนึ่งหมื่น บาทเว้นแต่จะมีบทบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นนะครับห้ามกำหนดโทษจำคุกเกินหกเดือนและหรือปรับเกิน หนึ่งหมื่น บาทเว้นแต่จะมีบทบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น ข้อที่สิบเอ็ดถามว่า จังหวัดที่มีราษฎรเกิน ห้าแสน คนแต่ไม่เกินหนึ่งล้านคน ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนกี่คน ตอบสามสิบคนนะครับจังหวัดที่มีราษฎรเกิน ห้าแสน คนแต่ไม่เกินหนึ่งล้านคนให้มีการเลือกตั้งสบจกี่คนสามสิบคนสี่สิบสองถามว่า จังหวัดที่มีราษฎรเกินหนึ่งล้านคนแต่ไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนคนให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนกี่คน ตอบสามสิบหกคน สี่สิบสามถามว่า จังหวัดที่มีราษฎรเกินหนึ่งล้านห้าแสนคนแต่ไม่เกินสองล้านคนให้มีการเลือกตั้ง สบจสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจำนวนกี่คน ตอบสี่สิบสองคน สี่สิบสี่ถามว่าจังหวัดที่มีราษฎรไม่เกินห้าแสนคน ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด กี่คนไม่เกินห้าแสน ตอบยี่สิบสี่คน และข้อสุดท้ายนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีฐานะใด ตอบมีฐานะเป็นนิติบุคคลและเป็นราชการส่วนท้องถิ่น ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับรบกวนท่านกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับหากมีเวลา ท่านควรศึกษาพรบฉบับเต็มเพิ่มเติมนะครับ ก็ ผิดพลาดประการใดคำ แนะนำหรือคำชี้แนะของท่าน เราจะนำไปปรับปรุงนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการสอบครับสวัสดีครับ